ปลานิลนึ่งสมุนไพรยั่วๆ ค่ะพี่น้องค่ะ หอมห่วยๆ มา เอาข้าวเหนียวมาจ้ำนำกันค่ะทุกคนค่ะ หมักปลานิลนึ่งสมุนไพรค่ะทุกคนค่ะ หอมมาก เครื่องแน่นๆ ไปเลยค่ะ สาวอุบลJO1 Official สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนจ้า พี่น้องจ้า เจอกันไว้อีกแล้วนะคะทุกคน เราจะพาเข้าครัว น้องอ้อยสิพาเข้าครัวค่ะพี่น้องค่ะ ทำปลานิลนึ่งสมุนไพรรสเผ็ดๆ แซ่บๆ นัวๆ กันค่ะ แล้วเราก็เตรียมผักเตรียมปลานิลแล้วก็มาหมักพร้อมกันค่ะพี่น้องค่ะ นึ่งข้าวเหนียวค่ะ เราก็จะกินเช้า กินเที่ยงเทื่อเดียวเนาะ ยามมื้อแลงน้ำอ้อยก็พยายามจะควบคุมอาหารค่ะพี่น้องค่ะ อาทิตย์ถึงวันพฤหัสนะ แต่ศุกร์กับเสาร์ก็คือชีทเดย์ของเรานะ เพราะว่าเด็กๆ มา เรามาลงมือทำกับข้าวกันเลยนะคะทุกคน มาดูว่าอ้อยเตรียมหยังแน่ค่ะทุกคนค่ะ ก่อนอื่นก็เตรียมผักนะคะ มะเขือแล้วก็ดองหอมไว้ค่ะพี่น้องค่ะ เตรียมสั่งปลานิลอ่างกับแม่ไว้เนาะ เพื่อนบ้านเพิ่นขายค่ะพี่น้องค่ะ ไว้สั่งมา 2 โล ไว้สิเอาแช่ฟรีซไว้นะคะ เพิ่งได้เฮ็ดเลยพี่น้องค่ะ จักยากจักหยังเด้ เราจะมาคั่วปลาก่อนนะ แช่ เดี๋ยวก็สิคั่วแล้วเด้ หมักไว้ หมักเครื่องสมุนไพรจากอันนี้เนาะ จากประมาณครึ่งชั่วโมงก็จังหนึ่ง เครื่องก็จะมีประมาณนี้แหละ เรามาเตรียมเครื่องกันนะ ไม่เสียเวลา นี่กะหล่ำ เรามาดูตอนต่อไปค่ะพี่น้องค่ะ ตอนผสมเนาะ หมักว่าเฮาหมักจังใดจังสิบ่คาวค่ะพี่น้องค่ะ ลุยกันเลยพี่น้อง เราได้เครื่องทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเด้ค่ะทุกคนค่ะ ที่อ้อยบอกเนาะ ตะไคร้แล้วก็กระเทียม รากผักชี ข่าเด้พี่น้องค่ะ อ้อยซอยใส่เรียบร้อยแล้วเด้ ขุดมาในสวนเลยเด้ ข่าหอมๆ แล้วก็พริกไทยจักหน่อยค่ะ ใบมะกรูดจะตำ ตำบ่ละเอียดเด้ ตำบุบๆ แบบหยาบๆ นั่นนะคะพี่น้องค่ะ ใส่ครกลงไป แล้วก็มาหมักปลากัน เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาค่ะ ถึงเวลาตำ บ่ต้องละเอียดเลยค่ะ แบบหยาบๆ เนาะ เครื่องแบบหลายเลยเด้ ละเอียดจักหน่อย แล้วก็จะเติมพริกลงไปเลยเด้ พริกแห้ง พริกแดงใส่ลงไป พริกขี้หนูไว้โรย พริกแดง พริกแห้งนำลงไปค่ะพี่น้องค่ะ ตำบ่ต้องละเอียดปานใดก็ได้ แล้วเราก็มาคลุกหมักกันนะคะ จะพาทุกคนมาดูเครื่องปรุงกันนะคะ มีหยังแน่ เครื่องเทศน้ำอ้อย สมุนไพรน้ำอ้อยตำเรียบร้อยแล้วนะคะ หยาบๆ แบบนี้แหละค่ะ น้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ซอสหอย 2 ช้อนโต๊ะ ซอสฝาเขียว 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็รสดีหมู น้ำตาลทราย แล้วก็ผงนัวเท่ากัน ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะพี่น้องค่ะ แต่ผงนัวครึ่งช้อนโต๊ะเนาะ เอามาหมักใส่ปลานำกันค่ะทุกคนค่ะ อันนี้เป็นที่น้ำอ้อยจะโรยหน้านะคะ แล้วก็มีต้นหอม แล้วก็มีขึ้นฉ่ายค่ะทุกคน ลงมือหมักปลาด้วยกันค่ะ ได้เวลาหมักปลากัน สี่ตัว ตัวก็ใหญ่ ทอดก็อร่อยเนาะ ทำแดดเดียวก็ได้นะ นี่ หมักลงไป ใส่เครื่องลงไป เอาให้แบบนัวๆไปเลยค่ะทุกคนค่ะ หมักปลาด้วยกันค่ะพี่น้อง มา ซอสหอยก่อนเลย ซอสหอย ซอสฝาเขียวทุกคน แล้วก็น้ำปลาอย่างดีเลยนะคะ ปลาแท้ ผงนัว น้ำตาลทราย รสดี โอเค คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะทุกคน ทุกอย่างให้เข้ากัน หมักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง หลังจากนี้เราก็จะเอาไปนึ่งนะทุกคน เตรียมผักเตรียมอย่างไว้เรียบร้อยแล้ว เราจะขออนุญาตคลุกปลานิลก่อนนะทุกคน ให้เข้าเครื่องสมุนไพรเนาะค่ะ จะได้นัว หมักไว้ก่อนนะทุกคน ครึ่งชั่วโมง เขาจั่งนึ่งเนาะ ปิดฝาไว้ก่อนค่ะทุกคน มาดูตอนนึ่งด้วยกันนะคะ หอมสมุนไพรมากพี่น้องเอาแบบจุกๆไปเลยค่ะ
นึ่งข้าวเหนียวใหม่ค่ะพี่น้องข้าวเหนียวนาเจ้าของค่ะพี่น้องหอมห่วยๆมาเด้อไผมักข้าวเหนียวนำอ้อยค่ะ
ว้าว เราจะนึ่งข้าวเหนียวนะวันนี้กินกับแจ่วบองด้วยนะทุกคน
แม่ขาดข้าวเหนียวบ่ได้ค่ะอีหลีพี่น้องคะใจสิขาดถ้าบ่ได้กินข้าวเหนียวเนาะค่ะทุกคนค่ะ รอให้ข้าวเหนียวสุกค่ะ
ไปก็หอมห่วยๆค่ะทุกคน ผ่านไปครึ่งชั่วโมง ตั้งซึ้งให้ร้อนแล้วเราค่อยเอาปลาใส่ นึ่งประมาณ 20 นาที ไว้นึ่งผักนำได้ซึ้งหนึ่ง อยากกินผักนึ่งด้วยนะ กับแจ่วบอง เพราะมีแจ่วบองไว้แล้วค่ะทุกคน ไปนึ่งปลานำกันค่ะ อ๋อ ซึ้งเดือดแล้ว น้ำอ้อยก็สิใส่มะเขือลงไปก่อนนะคะทุกคน จะได้สุกพร้อมปลาเนาะ กะหล่ำกับดอกหอมใส่ทีหลังค่ะ หม้อเดือดมะเขือจั่งสิบ่แหล่ค่ะทุกคนค่ะ ไปปิดฝาซึ้ง นึ่งไปประมาณ 20 นาที เรามาดูกันนะทุกคน ผักที่เหลือลงไป นึ่งต่อค่ะทุกคน หอมมาก สุกแล้วนะทุกคน เอาออกก่อนแล้วก็นึ่งปลาต่อนะคะ เราจะใส่พริกขี้หนูโรยนะทุกคน ว้าว แล้วก็เราจะใส่ต้นหอมกับขึ้นฉ่ายค่ะทุกคน มาใส่ต้นหอมกับขึ้นฉ่ายนะ ปิดฝาให้ยุบก็คือสุกนะคะทุกคน หอมมาก หอมมาก พี่น้องคะ มาเร็ว มาเร็ว ปลาซะก่อนให้ผักยุบแล้วเราจึงปิดซึ้ง ปิดแก๊สเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ปิดซึ้งไว้ก่อน เสร็จแล้วทุกคน ปิดแก๊สเลยค่ะ กินข้าวนำกันทุกคนค่ะ มา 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 หอมห่วยๆเลยค่ะ ปลานิลนึ่งสมุนไพรยั่วๆค่ะพี่น้องค่ะ หอมห่วยๆ มา เอาข้าวเหนียวมาจ้ำนำกันค่ะทุกคนค่ะ